นี่จะเป็นแบบนี้
เย้ เสร็จแล้ว อาหารมะหมาของเรา สิ่งที่ต้องเตรียม เนื้อหมู แครอทเขียนได้ทั้งสองแบบนะจ๊ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยแทรกเก็บความรู้เล็กๆจากแครอท แครอทมีสารเบต้าแคโรทีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยังมีวิตามิน A ช่วยบำรุงขนและผิวหนังของมะหมา เอ๊ลืมพิมพ์ไปหนึ่งบรรทัด และยังมีไฟเบอร์ช่วยในระบบการขับถ่ายของมะหมาอีกด้วย จากนี้ไปดูขั้นตอนการทำกันเลย
อันนี้คือแครอทที่เราล้างเสร็จแล้ว แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะหั่นแบบหยาบๆหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่เครื่องปั่นอีกรอบหนึ่ง ทำไมถึงต้องไปขูดก่อนแล้วค่อยเอามาหั่น เพราะว่ามันจะแบบไม่ค่อยบาง อันนั้นเราก็เลยขูดก่อนแล้วก็ค่อยเอามาหั่นหยาบๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันค่ะ ปิดฝา หลังจากปั่นเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ละเอียดเนาะ นี่เหมือนไข่กุ้งเลยดูสิ แล้วเราก็จะเอาหมูลงไปกันนะคะ จะนำไปปั่นอันนี้พอปั่นหมูเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นเหมือนหมูสับนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะสลับใส่กับแครอทเพื่อให้แครอทเข้าไปผสมกับเนื้อหมูนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันจ้า เนื้อหมูที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ มันก็จะผสมเข้ากันดีละ ไปเดี๋ยวเราไปผัดกันจ้า ก็เทน้ำมันใส่ลงไปหรือจะไม่ใส่ก็ได้ ใส่น้ำมันไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาหมูที่เราปั่นแล้ว คืออันนี้ใส่ลงไปเลย ที่เราใส่น้ำมันไปเพราะว่าจะให้มันมีกลิ่นแบบหอมๆของน้ำมัน แต่เราก็ผัดจน เนื้อหมูแห้งนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมๆด้วย มันจะได้ไม่เหมือนต้ม บางทีหมาก็เบื่อเนาะ กินแต่แบบเดิมๆ ก็จะนำไปปั่นกัน ปั่นเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สองหมาด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย